สวัสดีค่ะ กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามและพระราชินีคามิลล่าเสด็จเยือนยอร์กเมื่อวันพุธที่ผ่านมา และมีผู้ประท้วงขว้างไข่ใส่ทั้งสองพระองค์ ซึ่งก็พลาดอย่างหวุดหวิด มีคลิปวิดีโอใหม่ที่ถูกถ่ายโดยประชาชนทั่วไป แสดงให้เห็นปฏิกิริยาของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามเมื่อพระองค์รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น รวมถึงคำพูดแรกที่พระองค์ทรงตรัส ในคลิปเห็นได้ชัดเจนว่าพระมหากษัตริย์ทรงตระหนักว่ามีปัญหาทันทีที่พระองค์ได้ยินเสียงไข่ใบแรก แตกอยู่ข้างพระบาทขวา ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินออกไป ได้ยินเสียงพระองค์ตรัสพูดคุยกับท่านผู้หมวดในนอร์ทยอร์กเชียร์โจรอบเนอร์ ซึ่งคอยติดตามทั้งสองพระองค์ตลอดการเยือนยอร์ก กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงตรัสกับเธอว่าเราต้องออกไปให้พ้นจากที่นี่ ก่อนจะทรงตรัสถามว่าเราจะไปไหนต่อ จากนั้นพระองค์ทรงหันไปหาบอดี้การ์ดและถามว่าเขาหมายถึงผู้ประท้วงอยู่ที่นี่หรือไม่ ก่อนที่จะทรงบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เห็นได้ชัดว่ากษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงรู้สึกสับสนเมื่อละครเริ่มเปิดฉากขึ้น ฝูงชนเห่อร้องเสียงดัง แต่ไม่ใช่ที่พระราชวงศ์แต่อยู่ที่ผู้ประท้วงคนเดียว ซึ่งถูกจับกุมในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตำรวจนอร์ทยอร์กเชียร์ได้กล่าวว่าชายวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยยอร์กได้รับการประกันตัวแล้ว ตำรวจนอร์ทยอร์กเชียร์กล่าวว่าชายผู้นี้ซึ่งพวกเขาไม่ได้ระบุตัวถูกสัมภาษณ์หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว แม้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามยังคงทำพิธีตามประเพณี กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามและราชินีคามิลล่าเข้าร่วมพิธีที่มิกเกิลเกตบาร์ซึ่งเป็นที่ที่จักรพรรดิเสด็จเข้าสู่เมืองโบราณตามธรรมเนียม พิธีนี้จัดขึ้นครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองและเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระผู้ล่วงลับเสด็จเข้ามาในเมืองเพื่อเข้าร่วมบริการเมาดี จากนั้นกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามและราชินีคามิลล่าทรงเสด็จไปที่โบสถ์ยอร์กที่ซึ่งกษัตริย์ทรงเปิดเผยรูปปั้นของพระมารดาผู้ล่วงลับอันเป็นที่รักของพระองค์ครั้งแรกนับตั้งแต่ทรงสวรรคต กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามทรงกล่าวในพิธีที่ยอร์กมินสเตอร์ว่าราชินีผู้ล่วงลับมักจะระมัดระวังสวัสดิภาพของประชาชนของพระองค์ในช่วงชีวิตของพระองค์ ตอนนี้ภาพลักษณ์ของพระองค์จะคอยเฝ้าดูสิ่งที่จะกลายเป็นจัตุรัสควีนอลิซาเบธเป็นเวลาหลายศตวรรษ ประติมากรรม สอง เมตรที่น่าประทับใจนี้มีน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง ตัน การเสด็จทัวร์ยอร์กเชียร์จะสิ้นสุดในดอนคาสเตอร์ โดยที่พระมหากษัตริย์พร้อมด้วยราชินีคามิลล่าจะส่งมอบสถานะของเมืองที่คฤหาสน์